อยากจะชวนทุกคนมาชิม ชม ช็อป และทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดนครปฐมไม่ว่าจะเป็นลาวเวียง ลาวครั่ง ไทยทรงดำ มอญ ไทยยวน และไทยจีน ในงานท่องเที่ยวครบครัน มหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐมที่ Central Salaya กันครับ อยู่กับผม Jenlo Talk นะครับ จะบอกว่าที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีชนชาติต่างๆเนี่ยอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันเยอะเลยนะฮะด้วยความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองที่มีมาตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิ ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมนะครับก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่ออยากจะเผยแพร่เอกลักษณ์ วิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมท้องถิ่นของกลุ่มคนชาติพันธุ์ต่างๆ ในจังหวัดนครปฐมให้เป็นที่รู้จัก ซึ่งในพิธีเปิดนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมมาร่วมเปิดงานด้วย ซึ่งงานเขาเนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ หก มกราคมนี้นะครับ ภายในงานครับเราก็จะได้รู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในจังหวัดนครปฐมผ่านนิทรรศการและร้านค้าต่างๆ ประกอบไปด้วยลาวครั่ง ไทยทรงดำ ลาวเวียง ไทยจีน ไทยยวน และมอญครับนอกจากเราจะได้เห็นการแต่งตัวที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว เขายังนำผลิตภัณฑ์เด่นๆ มาโชว์และก็จัดจำหน่ายในงานด้วยนะครับ อย่างลาวครั่งเนี่ยก็มีเครื่องหวายจักสานที่มีทั้งกระเป๋าและตะกร้าหลายลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายขอหรือลายองค์พระปฐมเจดีย์รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีสันสวยงามในแบบฉบับของลาวครั่งครับ
ลาวครั่งบรรพบุรุษมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาว ซึ่งสืบทอดกันมา มาที่นครปฐมก็มีหลายที่ แล้วแล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะว้าวลาวกันทุกคน ชุด อันนี้ก็คือชุดลาวครั่ง ซึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลาวครั่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เสื้อก็จะมีลายสี แต่ว่าถ้าถ้าใช้จริงๆเลยอ่ะจะเป็นเสื้อสีแดง
ฝั่งชาติพันธุ์ไทยทรงดำก็จะเน้นนำผ้าและเครื่องแต่งกายมาโชว์และจำหน่ายครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์มากๆ เห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะครับว่านี่คือไทยทรงดำเพราะว่าสีหลักของเสื้อผ้าเขาก็จะเป็นสีดำตามชื่อเลยครับ
ไทยทรงดำก็คือเป็นชาติพันธุ์หนึ่งเป็นลาวโซ่งค่ะไทยทรงดำจะรู้รู้ชื่อจากลาวโซ่งมาก่อนลาวโซ่งคือเป็นพี่น้องที่ย้ายมาจากเวียดนามปกติเขาจะเขียนว่าไทยทรงดำอยู่แล้วคือใส่เสื้อผ้าสีดำเขาบอกว่าเป็นลาวโซ่งเงี้ยไม่เพราะนะขอเปลี่ยนได้ไหมก็เลยเรียกเป็นไทยทรงดำ
ส่วนลาวเวียงก็จะมีเครื่องจักสานที่ทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็มีผ้าขาวม้า รวมไปถึงเอกลักษณ์ของลาวเวียงเลยก็คือผ้าซิ่นตีนแดงแบบนี้ครับ
ลาวเวียงเป็นชาติพันธุ์ที่มาจากฝั่ง เมืองเวียงจันทร์สปป.ลาวครับเขาเดินทางอพยพมาเมื่อสมัยสงครามมาไว้ที่ราชบุรี แล้วก็เราก็เป็นการอพยพจากราชบุรีมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ถ้ามองถ้ามองด้วยตาก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าสำเนียงพูดการพูดก็ รู้เลยว่าเป็นคนลาวเว้าสำเนียงก็คือว่าประมาณเว้าเขาเอิ้นว่าลาวเก่าลาวเก่าสำเนียงประมาณนี้ครับก็สังเกตได้จากผืนสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ เด่น ของผ้าสิ้นลาวเวียงครับ
นอกจากนี้นะครับในงานก็ยังมีผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารท้องถิ่นมาร่วมออกบูธด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธเครื่องประดับกำไลสร้อยลูกปัดหวีกัวซาเขาวัวจามรีพวงกุญแจ ดี ไอ วาย น้ำพริกของแห้งของฝากนี่ฮะแวะชิมกะละแมแล้วก็ข้าวกระยาสารทก็ได้ครับหรือถ้าอยากกินจริงจังก็มีร้านหมี่คลุกไก่ฉีกที่ให้ไก่มาแบบเน้นๆรสชาติเนี่ยกลมกล่อมครับกินอย่างเดียวก็อิ่มได้เลยแต่ผมขอไปต่อนะครับกับเกี๊ยวหมูครับที่ชิ้นใหญ่มากๆให้หมูมาแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยเมี่ยงคำเสียบไม้อันนี้ผมชอบมากอร่อยเลยนะครับแถมจัดเมี่ยงคำกลีบบัวกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยกินอาหารไปแล้วก็ขอต่อที่เครื่องดื่มกันบ้างนะครับกับน้ำผึ้งมะนาวโซดาเปรี้ยวหวานซ่าสดชื่นมากครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโกโก้ชีสที่ตัวชีสด้านบนเนี่ยจะเค็มๆมันๆตัดกับรสหวานและเข้มของโกโก้ได้เป็นอย่างดีอิ่มแปรเลยครับงานนี้
ซึ่งจังหวัดนครปฐมเรามีชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์มากนะครับ วันนี้เราได้มารวบรวมกันนะครับ มาแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีของเรา มีกิจกรรมมากมายนะครับ อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวนะครับ มาท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมของเราที่ศูนย์การค้า Central Salaya ครับ
ใครมา Central Salaya ข้อเชิญแวะมาที่ร้านชุมชนลาวข้างดอนลวกอำเภอดอนตูม
อ่ามันนี้ไทยส่งดำบ้านไผ่คอกเนื้อก็มาเสียงค่ะพี่น้องไปเที่ยวกันเนอะอินก้อนฟอนแกนบ้านไผ่คอกเนื้อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเฮาที่ผ่านไปผ่านมา Central Salaya แวะชมบูธของลาวเวียงแล้วก็ชาติพันธุ์ต่างๆครับผม
สายกินสายช็อปมางานนี้คือครบจบในที่เดียวนะครับแถมยังได้รู้จักเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดนครปฐมอีกด้วยแวะมากันได้เลยนะครับกับงานท่องเที่ยวครบครันมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐมที่ Central Salaya งานเนี่ยเขาจะมีไปจนถึงวันที่หกมกราคมนี้เท่านั้นนะครับ